เช้านี้ที่หมอชิ
แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่ไม่น่ายินดีเลยนะคะ
เปลี่ยนโหมดเลยไวมากมาสายโหดเลยนะเรื่องนี้
เปลี่ยนโหมดเลย <laughs> คุณผู้ชมคือเมียหลวงเนี่ยจับได้ว่าสามีของตนเองเนี่ยพากิ๊กเนี่ยนะไปเลือกตั้งปรากฏว่าพกปืนไปดักรอหน้าหน่วยเลือกตั้งที่รู้ว่าสามีของตนเองเนี่ยจะพากิ๊กไปนะคะแล้วพอเจอหน้าปุ๊บสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาปืนมาจ่อยิงเลยอะชักปืนมายิงแบบไม่เลี้ยงนะหลังจากนั้นก็ใจเด็ดมากกระโดดขึ้นท้ายรถกระบะจ่อยิงซ้ำจนรถเนี่ยเสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าไม่หนำใจนะชักมีดมาจ้วงแทงด้วย
โอ้มาทั้งมีดทั้งปืน
อยากให้ดูคลิปต้นเรื่องพร้อมกันค่ะ
ค่ะ คือนั่นหลังกระบะนี่คือภรรยาหลวง <laughs> เมียหลวง
เมียหลวงใช่ค่ะนั่นแหละค่ะเสื้อแดงนั่นแหละค่ะ
โอ้โห
สีเสื้อไม่ได้บ่งบอกอะไรนะแค่ใส่เสื้อแดงมาเฉยๆนี่ค่ะ
ค่ะ
จังหวะที่
โอ้โห
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้านะคะอันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดริมถนนภายในซอยด่านสำโรงตำบลด่านสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะนี่แหละค่ะคันนี้สีบรอนเงินเสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง บนรถคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงเนี่ยเกาะอยู่ที่เขาเรียกอะไรอะส่วนกระบะท้ายอะค่ะ
ค่ะ
พยายามทุบกระจกด้านหลังของคนขับแล้วก็ชักปืนที่พกติดตัวมายิงใส่คนขับรถไปหลายนัดนะคะกระทั่งคนขับเนี่ยคือต้องเปิดประตูลงมาเพื่อหนีตายอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนฝั่งซ้ายในรถกระบะฝั่งคนนั่งจะเห็นว่ามีผู้หญิงอีกรายหนึ่งคุณผู้ชมเปิดประตูลงมาแล้วก็วิ่งหนีออกจากรถไปเหมือนกันนะคะที่เกิดเหตุนี่โหตอนนั้นเนี่ยประชาชนก็คือไม่กล้าเข้าใกล้หรอกแต่ถามว่าดูไหมดูอยู่แล้วนะคะ
โอ้ ค่ะ
ทุกคนต่างตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้าแบบนั้นนะคะ
โอ้
ในขณะที่ เป็นภาพอีกคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชมจากโทรศัพท์มือถือของพลเมืองดีค่ะมีการบันทึกภาพ ผู้หญิงเสื้อแดงที่นั่งเกาะท้ายรถกระบะมานะคะกระโดดตามผู้ชายคนขับลงมาแล้วก็พยายามใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงชายคนดังกล่าวคลิปนี้ค่ะคลิปนี้เลยนะคะจ้วงแทงอีกหลายครั้งจนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต้องเข้ามาห้ามปรามแล้วก็รีบแจ้งตำรวจกับหน่วยกู้ภัยเนี่ยให้มาช่วยเหลือคนเจ็บควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้นะคะ
นี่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  อื้อฮือ
เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เองนะโอ้โหและนี่สภาพรถกระบะคันที่ผัวขับ
ค่ะ
พยายามหนีนะคะ
พากิ๊กมาเลือกตั้งนะคนก่อเหตุโอ้
ตำรวจสภ. สำโรงเหนือนะคะเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ชื่อว่านางสมรอายุ61ปีนะคะพร้อมของกลางก็คือเป็นปืนลูกโม่แล้วก็มีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุนะคะคุณสมรว่าไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ให้การด้วยสีหน้าขึงขังบอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงก็ยอมรับนะคะ
อืม
คนที่ตนทำร้ายนั้นไม่ใช่ใครนะคะก็คือนายสมคิดอายุ 63 ปี เป็นผัวแท้ๆของตัวเองเหตุที่ต้องลงมือก่อเหตุเพราะจะสั่งสอนสามี
โอ้ อืม
สั่งสอนแค่ให้บาดเจ็บไม่ได้เอาถึงขั้นว่าชีวิตนะคะไม่ได้ตั้งใจทำให้ตายเพราะเหลืออดจริงๆกับสามีคนนี้เนี่ยที่ไปมีเมียน้อยจับได้หลายครั้งแล้วล่าสุดมาเจอสามีขับรถออกมาจากหน่วยเลือกตั้งเรียกให้จอดแต่ไม่จอด
อืม อืม
จึงใช้ปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่ไปหนึ่งนัดแล้วก็กระโดดขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็ยิงซ้ำจนรถเนี่ยไปเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้านะคะก็คุณสมรก็ยอมรับแล้วนะตามไปใช้มีดจ้วงแทงอีก2ครั้ง คุณสมรบอกว่าถ้าสามีมาเคลียร์กันให้จบๆก็คงไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้มีเสียงคุณสมรไหมคะมีนะคะฟังเสียงคุณสมรหน่อยค่ะ
ถ้ามันเคลียร์กับฉันมันไม่เจ็บหรอกฉันไม่ทำ
ป้าแค้นอะไรกับเขาอะ
เอาแค้นสิ
เรื่อง
เงินก็ขายกินเอาไปหมด รถก็ขายกินแล้ว
อ่า
คันหนึ่งนี่คันที่สองยังอยู่
อ่า อ่า
หามาด้วยกัน ทองก็ขายกินกันหมด
เขามีเมียน้อยเหรอ
ใช่
วันนี้เอามาเมียน้อยมาด้วยป่ะ
มาที่มันวิ่งหนีไปแล้วน่ะ
สุภาษิตว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครก็เห็นคราวนี้แหละ
นี่แค่บอกว่ากะให้บาดเจ็บนะไม่ถึงตายนะแต่จ้วงแทงเลยนะ
กะให้บาดเจ็บ แต่ว่าไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ
โอ้ โอ้ไม่ได้
ตำรวจก็รวบตัวภรรยาหลวงนะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.สำโรงเหนือยึดของกลางก็คือเป็นอาวุธปืนลูกโม่ขนาด.38พร้อมกับปลอกกระสุนปืนที่ยิงแล้วจำนวน5นัดกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงอีก5นัดมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดอีก2เล่มนะคะแล้วโดนแจ้งข้อหานะคะรู้ไหมคะข้อหาหนักเลยนะ
อืม
พยายามฆ่าโดยเจตนาแล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนด้วยค่ะ
อืม เพราะว่าเหมือนมีการวางแผนไว้ก่อนนะคะมีคุณผู้ชมแสดงความเห็นมาใน Facebook Live โหดสุดเมียหลวงนะคะ
โหดจริง
แล้วก็บางคนก็บอกว่าโหดมากเมียหลวงแต่ก็เห็นใจเมียหลวงเหมือนกัน
ค่ะนี่อินไหมเนี่ยอินไหม
คงเหลืออดแล้ว อุ้ย
<laughs> เมียหลวงเหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้มีเขาพาใครไปเลือกตั้งมาหรือเปล่าไม่เห็นนะสิ
คือแต่ว่าก็ไม่ได้นะคะใช้ความรุนแรงเนี่ย
ถ้าเห็นเราก็ไม่รู้จะโกรธขนาดนี้หรือเปล่านะ
เนาะ
แต่ความรุนแรงไม่ได้
ผิดกฎหมายอยู่ดีค่ะ
นะคะ
เช้านี้ที่หมอชิต